ที่นี่คือโรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์
นี่คือ โรงเรียนบ้านป่า บินอาสาประชาสรรค์
น้ำขิงรู้ไหมลูกในหนึ่งวันนักเรียนโรงเรียนของบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์ของเราเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
รู้ค่ะ
งั้นในวันนี้เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูกิจกรรมของโรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์ของเราที่มีชื่อว่า One day with บ้านป่าน้ำขิงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
แล้วไปกันเลย
ย
โรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านป่า อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พิษณุโลกเขต 1 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 349 คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการณัฐยาชมพูน้อย ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้มอบหมายให้ครูเวรรักษาการประจำวัน รับส่งนักเรียนข้ามถนน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง คอยอำนวยความสะดวกในการพานักเรียนข้ามถนนอย่างปลอดภัย ความรู้คู่คุณธรรม กิจกรรมวิถีธรรมวิถีไทย สร้างนิสัยพอเพียงกิจกรรมสภานักเรียนไทยหัวใจสมานฉันท์
รายงานการทำความสะอาดแต่ละจุดในวันนี้ ป.1 หน้าอาคารประถม ดี
กิจกรรมกราบครูปูชนีน้องไหว้พี่ กิจกรรมดนตรีปันสุข กิจกรรมรักชาติ รักสถาบัน สมานฉันท์กลมเกลียว กิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมธนาคารโรงเรียน ห้องเรียนน่าอยู่การเรียนรู้ทันสมัย โรงเรียนใช้หลักสูตรแกนกลาง ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์การเรียนรู้ตามเป้าหมายของการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยแบ่งเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 ทักษะการเรียนรู้และสร้างนวัตกรรม Learning and Innovation Skills กลุ่มที่ 2 ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี Information Media and Technology Skill กลุ่มที่ 3 ทักษะชีวิตและอาชีพ Life and Career Skills กิจกรรมอาชีพดีชีวีมีสุข กิจกรรมพริกแกงก้อนบ้านป่า ภูมิปัญญาชาวบ้าน สู่การพัฒนาอาชีพ กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล กิจกรรมการเลี้ยงปลากัด กิจกรรมการทำไม้กวาด กิจกรรมการหารายได้เสริมหลังเลิกเรียน สมรรถนะวิถีใหม่ มุ่งให้ผู้เรียนมีคุณภาพ 1 คน 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ ด้านดนตรี กิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรดนตรีสร้างสุนทรีแห่งอารมณ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมวงโยธวาทิต กิจกรรมวงดนตรีโฟล์กซอง กิจกรรมวงดนตรีไทย กิจกรรมวงดนตรีมังคละ กิจกรรมวงดนตรีอังกะลุง กิจกรรมวงดนตรีสตริง และกิจกรรมการขับร้อง ด้านกีฬา กิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต กิจกรรมฟุตบอล โดยได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางการศึกษา ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านป่า และผู้ปกครองนักเรียนด้านอาชีพ กิจกรรมยามว่างสร้างอาชีพ ที่ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพ และสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพอิสระเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียน
ครับวันนี้มานิเทศติดตามให้กำลังใจโรงเรียนบ้านป่าบินอาสาประชาสรรค์นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีการประกันคุณภาพภายในได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในกิจกรรมหนึ่งวันนี้ ท่านผอ.ท่านบอกว่าโรงเรียนดำเนินการได้ครอบคลุมภารกิจตามนโยบายสวททั้ง4ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งมาดูแล้วก็ไม่ผิดหวังเพราะว่ามาเห็นกิจกรรมที่หลากหลาย เด็กๆได้เรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับ มาดูบรรยากาศแล้วก็เห็นว่าเด็กนี่ได้ทั้ง ทักษะวิชาชีวิต วิชาชีพ แล้วก็มี กิจกรรม Active Learning ที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติ คุณครูก็มีความสุขนะครับ มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันดี รวมถึงเด็กๆมีความภาคภูมิใจในตัวเองนะครับเป็นสังคม เล็กๆที่ เป็นต้นแบบให้หลายๆโรงเรียน ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ให้โรงเรียนได้พัฒนา อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ไงบ้างครับสำหรับกิจกรรม One Day with บ้านป่าของเราในวันนี้ สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
ได้ความรู้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวครั้งหน้า คุณยายจะพาน้ำขิง มาดูกิจกรรมอื่นๆของโรงเรียนบ้านป่า บินอาสาประชาสรรค์ในครั้งต่อไปสำหรับในวันนี้เราสองคนก็จะต้องขอตัว ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย